มีบัตรวีซ่า E เก้า แล้วกลับไทย ก่อนกลับเกาหลีเนี่ยจะต้องลง Keta อีกรอบไหมคะคำตอบคือไม่ต้องลงนะคะสำหรับคนที่มีบัตรวีซ่านะคะใบกามาบัตร Resident Card ในเกาหลีไม่ว่าจะเป็นวีซ่า E เก้า E เจ็ด นะคะ F ห้า F หก D สอง D สี่ F หนึ่ง นะคะต่างๆ เขาถือว่าได้รับการอนุญาตให้เข้าออกประเทศเกาหลีนะคะ ด้วยการมีบัตร Resident Card และพาสปอร์ตของเราเนี่ยมันก็ถูกนะคะอนุญาตโดยการที่เราเนี่ยไปลงระบบที่ตมเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นไม่ต้องลง Keta ค่ะ คนที่จะลง Keta คือคนที่นะคะไปท่องเที่ยวแบบไม่มีบัตร Resident Card แบบนี้นะคะ คนกลุ่มนี้ต้องลงค่ะ แต่สำหรับคนมีบัตร Resident Card ไม่ต้องลงค่ะ เวลาเดินทางเข้าออกก็สามารถเดินทางเข้าออกได้จนกว่าวีซ่าของคุณจะหมดนะคะ ดังนั้นไม่ต้องลงค่ะ และสำคัญไปมากกว่านั้นคือเวลาที่คุณทำพาสปอร์ตมาใหม่นะคะ คุณต้องแจ้งอัปเดตทุกครั้ง เน้นย้ำนะคะ แจ้งช้ามีค่าปรับนะคะ หลัก ล้านสองล้านวอนนะคะ อันนี้มาดามเตือนนะ ใครที่ได้พาสปอร์ตมาใหม่นะคะ คุณต้องรีบแจ้งค่ะ ไม่ว่าจะทำพาสมาจากไทยนะคะ หรือทำพาสปอร์ตที่สถานทูตไทยในเกาหลีทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนพาสปอร์ตเล่มใหม่ต้องแจ้งทุกครั้งนะคะแต่แต่สำหรับคนที่ทำพาสมาจากไทยเนี่ยต้องติดต่อตมเองนะคะ แต่สำหรับคนที่ทำพาสปอร์ตในเกาหลีนะคะ อันนี้สามารถเปลี่ยนทางออนไลน์ได้ ส่วนใครที่เปลี่ยนทางออนไลน์เองไม่เป็นนะคะ ไม่อยากยุ่งยากที่จะไปติดต่อตมนะคะทำเองก็กลัวว่ามันจะอัปเดตจริงไหม เข้าไปเช็คก็ไม่เป็น มันดูวุ่นวายจังเลยนะคะ ในการเข้าเว็บไซต์ตมอ่ะถ้าไม่อยากทำเองนะคะมาดามรับนะคะ ในการเปลี่ยนพาสปอร์ตอัปเดตทุกครั้ง ถ้ามีการเปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่ ใครแจ้งช้านะคะ มีคนโดนค่าปรับมาแล้ว สอง ล้านวอนนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังกันด้วยนะ สรุปคือคนที่มีวีซ่ามีบัตร Resident Card ไม่ต้องลง Keta ค่ะ สามารถเข้าออกได้โดยไม่ต้องขออนุญาตใด ๆนะคะ ได้จนกว่าวีซ่าของคุณจะหมดค่ะ ถ้าวีซ่าหมดแล้วนะคะ และต่อไม่ได้ อันนั้นค่ะ ถึงจะไปลง Keta นะคะ ถ้าวีซ่าหมดก็จะเหมือนคนทั่วไปนะคะ เวลาจะเดินทางเข้าเกาหลีก็ต้องไปลง Keta ค่ะ Keta ผ่านถึงจะมาได้นะคะ ดังนั้นก็ใครอยากลง Keta นะคะ หรืออยากอัปเดตพาสปอร์ต หรืออยากจองคิวทำบัตรทำพาสปอร์ต อันนี้มาดามรับทำ ใครสนใจก็ทักมาที่ contact หน้าโปรไฟล์